สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ศุกร์ที่ 8 สิงหาคม อุ๊ย 8 เดือน 8 นะ
เตรียมกระเป๋าตังค์ไว้เลย
เตรียมไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ 8 เดือน 8 2568 ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ อยากจะพาทุกท่านไปดูโครงการดีๆนี้กันค่ะ โครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ 54 นะคะ จัดขึ้นที่คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยมีหลอดยาสีพระทน เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนสำคัญ สู่ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยผู้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถาน วาจวิทยาวัฒน์ พิพิธภัณฑ์ด้านทันตกรรมแห่งแรกของไทย จัดแสดงเครื่องมือทันตกรรมในอดีต กรณีศึกษาทางโรคฟันที่มีคุณค่าทางการแพทย์ แล้วก็เป็นสถานที่จัดแสดงหลอดยาสีพระทนของในหลวงรัชกาลที่ 9 สัญลักษณ์ของความพอเพียงด้วย สะท้อนพระราชจริยวัตรอันงดงาม แต่เปี่ยมด้วยความใส่ใจและความรับผิดชอบต่อทรัพยากรค่ะจากนั้นเดินทางกันต่อไปยังวัดปทุมวนารามราชวรวิหารนะคะ ซึ่งเป็นสวนป่าศาลาพระราชศรัทธา ทางคณะได้กราบนมัสการพระแสงพระไสยญาติกราบสักการะพระเจดีย์แห่งราชสกุลมหิดล และเข้าชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทางโครงการยังได้มอบทุนการศึกษาและมอบหนังสือจากโครงการอมรินทร์อาสาอ่านพลิกชีวิตให้กับนักเรียนในพื้นที่ด้วยนอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการสัมมนาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ณ อุทยานการเรียนรู้ TK Park ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นวิทยากรร่วมแบ่งปันความรู้ โครงการตามรอยพระราชาจัดโดยมูลนิธิทำดี ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน สมาคมนักเรียนเก่า AFS ประเทศไทย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน คุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน และองค์กรภาคีเครือข่าย พร้อมด้วยการสนับสนุนหนังสือจากโครงการอมรินทร์อาสาอ่านพลิกชีวิตผู้ที่สนใจนะคะร่วมกิจกรรมตามรอยพระราชาครั้งต่อไป ครั้งที่ 55 จะจัดขึ้นที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันที่ 13 ถึง 24 สิงหาคมนี้ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook ตามรอยพระราชา The King's Journey ได้เลยนะคะ ส่วนงานบ้านและสวน Mid Year 2025 วันนี้ถึงคิวคุณทั้งคู่แล้ว
เย
พร้อมแล้ว
่ ไปเจอกันได้
ไปเมาส์มอยกันได้เลยเขาบอกแม้ว่าจะให้เมาส์กันเรื่องอะไร
ค่ะ
โอ้หลายอย่าง
มีเกมให้เราเล่นด้วยนะ
มีเกมเล่นมีอ่านข่าวด้วยนะ
ใช
อื่ม
คุณผู้ชมมาเจอกันได้เลยนะคะเพราะว่านอกเหนือจากจะซื้อข้าวซื้อของตกแต่งภายในบ้านเติมส่วนไหนก็ได้นี่พี่กิ้งก็เหมาต้นไม้มาหลายต้นยังอยากได้เพิ่มเติมอยู่เลยนะเดี๋ยวสงสัยวันนี้ต้องติดรถไปกับพี่บอลพี่มุกไปซื้อต้นไม้แล้ว
อืม ค่ะ เตรียมรถเข็นไปด้วยนะ
อืม
จริงๆคุณผู้ชมไม่งั้นหิ้วจนนิ้วม่วงเลยค่ะเอารถเข็นไปด้วยไบเทคบางนา
ค่ะ
1-10 สิงหาคมนี้เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ 8 บางร้านเขามีโปร 8 เดือน 8 ด้วยนะ มาเจอกันได้เลยนะคะที่ไบเทคบางนาจอดรถที่จอดเยอะแยะสะดวกสบายค่ะและทุกโซนเดินได้แบบชิลๆเลยค่ะคุณผู้ชมอาหารอร่อยก็เยอะดอกไม้สวยๆก็มากมายค่ะแล้วก็มีหลากหลายโซนให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกไปดูไปชมกันได้นะคะทั้ง Room Pavilion Garden and Farm บ้านและสวนเพชรนะคะมี Explorer Club นะคะมีเป็นไอเดียในการจัดสวนมีกินดีอยู่ดี by ชีวจิตค่ะแล้วก็มี Power by Expo The World of Innovation ด้วยเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาลด 60% น่ะ
อุ๊ยพลาดไม่ได้นะ
โอ้ลดเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
งานดีๆแบบนี้อย่าพลาดเลยค่ะมาเจอกันได้10วันเต็ม 1-10 สิงหาคมนี้ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 3 ทุ่มนะคะหอ 98 ถึง 104 ที่ไบเทคบางนาค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนวันนี้เขาดาวละครใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชม
อืม
โอ้ยเรื่องนี้แค่เห็นภาพก็รู้สึกได้เลยว่าแซ่บแน่นอนนะคะเพราะว่าสาวปันปันเขาจะรับบทเป็นนักแสดงนำแล้วในเรื่องน่ะเขาอยู่ในวงการบันเทิงด้วยนะ
อา
อือหื อ
แค่เห็นก็แซ่บแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
จะเริ่มต้นกันวันอาทิตย์นี้แล้ว
แซ่บจริงแล้วปันปันน่ะเขาแสดงสุดตัวนะ
อุ้ยพี่สน เนาะ
เออ
ทำไมพี่สนถอดเสื้อแป๊บเดียวเอง
<laughs> คือถ้าอยากดูมากกว่านี้
ต้องไปดูในเรื่องไง
เออก็ต้องรอดูตอนออกอากาศเลย
ไปรอชมได้เลยค่ะนี่อุ๊ยงานแต่งเขาเรามาสีไวโอลีนเอาแล้วจะไปสีเจ้าบ่าวเขาได้ยังไงล่ะเมียเขายืนมองอยู่แบบนี้น่ะ
ค่ะ
อืม
เรื่องราวมันจะเป็นยังไงมันจะมายามากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมมาติดตามได้เลยนะคะน้องปันปันเนี่ยเขาจะรับบทเมย่าส่วนพี่สนยุคเขาจะรับบทคุณอัคคินค่ะแล้วก็ยังมีนักแสดงขั้นเทพอีกมากมายนะคะพี่แซมยุรนันท์พี่แจ๊คเพนเพชรนะคะมี อีกหลายคนเลยเนี่ยอย่างหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยโอ้โห มันร้อนแรงอะไรขนาดนี้มายาก็คือว่าด้วยเรื่องของสาวเมย่าที่ลึกลับซับซ้อนนี่แหละเข้ามาพัวพันกับตระกูลยักษ์ใหญ่ค่ะมีความแค้นอะไรแอบไว้หรือเปล่าคุณผู้ชมลองมาติดตามกันได้เลยนะคะนี่คือละครเรื่องใหม่ Viu Original มายาเริ่มต้นตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะคุณผู้ชมติดตามได้เลยละครสุดสัปดาห์ช่อง 3 34 กับละครเรื่องใหม่นี้จากวิวออริจินอลมายาค่ะ
อืม
รับประกันได้เลยว่าสนุกนะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ คุยลุยเคลียร์วันนี้วันศุกร์นี่ทนายไพศาลจะพาไปเคลียร์เรื่องอะไรอ่ะ โอ้ยเห็นหน้าคุณยายก็รู้ว่าลำบากอ่ะคุณผู้ชม
โอ้
นี่คุณตาอีก แล้วมานั่งรอกันที่ไหนโรงพักใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มันยังไม่จบใช่ไหมคะเนี่ย ภารกิจเปิดโปงความจริงว่าเงินมันหายออกไปจากสหกรณ์ได้ยังไง
อ๋ออุ๊ยเคลียร์กันยาว
วันนี้ต้องตามต่อนะโอ้มันไม่ได้ตามกันได้ง่าย
อืม
คุณผู้ชมรอเจอได้เลยนะคะ วันนี้วันศุกร์6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เป็นอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆฝนตกลมแรงค่ะแล้วอยู่ๆเนี่ยหลังคาสังกะสีก็ร่วงถล่มลงมาทับอู่ซ่อมรถรถเสียหายหลายคันรถโดนทับคนหวิดโดนทับไปด้วยค่ะ
เจอเหมือนกันนะคะ
ช่วงเข้าหนาวนะ
ค่ะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าดูเรื่องนี้กันหน่อยเมื่อวานนี้หมอบีออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะทูตสื่อวิญญาณต้องไปสื่อสารกับทางเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
แล้วให้ปากคำกันยาวนานมากตั้งแต่6 โมงเย็นยันเที่ยงคืนน่ะ
อืม
ถ้าทำดีทำด้วยใจที่มันบริสุทธิ์จริงๆมันไม่มีทางขัดกับกฎหมายอ่ะมันถูกต้อง
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เดี๋ยวรีบแก้ให้เลยนะคะ
แม่เสื้อเลอะหนูต้องขึ้นประกวดแล้ว
วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ตัวมัมจัดให้
My Mark T is
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง ใหม่ใสพกพา อย่าลืมมาลองซื้อกันนะ Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
เปลี่ยน feel หน่อยไหมเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าคั้นเฉพาะเมล็ดคุณภาพ ผสานความลงตัวไว้ในซองเดียว หอม เข้ม อร่อยเต็ม feel
Feel ดีๆ มีได้ทุกวัน
ได้ feel เน้นๆ ได้คุณภาพ
ไม่สบายปะเนี่ย
ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
วันแม่ปีนี้ให้แบรนด์แทนใจ บอกรักแม่คนเก่งของลูก ลดสูงสุด 25% ถึง 20 สิงหาคมนี้
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วันแม่ปีนี้ให้แบรนด์แทนใจ บอกรักแม่คนเก่งของลูก ลดสูงสุด 25% ถึง 20 สิงหาคมนี้
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
ตี 5:55 นาทีดูเรื่องราวของไฟในบ้านเรากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมบ้านไฟไหม้วอดแล้วเจ้าของอยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วยืนมองแล้วก็ช็อกอย่างเดียวเลย
แต่ว่าถ้าเพิง23มีไหนไม่รู้พอเดี๋ยวมันจะลามมาอีกหลังนึง
หรือเปล่าก็เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวลูกชายเจ้าของบ้านมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งจะได้ทราบว่ามันไหม้จากอะไรค่ะ
ค่ะจากเหตุการณ์บ้านไฟไหม้นะคะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวคือรถไฟไหม้ค่ะเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามีหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่มาอยู่ดีๆต้องรีบจอดริมทางเลยเพราะว่าอยู่ๆไฟก็ลุกพรึบพรับขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้หมูหยองก็ได้ เอาเครื่องดับเพลิงมาดับให้แล้ว
หัวขโมยอีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมคนนี้ไปขโมยมาเสร็จปั๊บน่าจะใช้พลังงานไปเยอะค่ะขโมยเสร็จปั๊บมันหลับอยู่ตรงนี้แล้วมันจะรอดไปได้ง่ายๆได้ยังไงล่ะคะ
เจ้าของบ้านให้มาเปิด
นะ
เอามาชงเพราะว่าโปรตีนชงเราจะอิ่มนานนะคะมาเป็นไก่มาเป็นไข่ก็ได้
อ๋อมาชงให้กิน ดีนะเขาไม่ฟาดโปรตีนเขาให้
ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะชีวิตคนเราเนี่ยโหคนที่เขาสู้ชีวิตเนี่ยมันก็มีเยอะมีสาวคนหนึ่งวัย 27 ปีค่ะเลิกงานตอนช่วงแบบเช้ามืดตี 4 กว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านช่วงจังหวะที่กำลังขี่อยู่นี่แหละค่ะอยู่ๆชีวิตสู้กลับน้องหมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ล้มคว่ำงานนี้ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
ครับ ยังคงเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะครับคุณผู้ชมที่ถูกกล่าวหาเรื่องของยักยอกเงินของวัดพระบาทน้ำพุไปล่าสุดเมื่อวานนี้สอบปากคำกันนานโอ้โห8 ชั่วโมงใช่ไหม
อ๋อเหรอ
นานขนาดนั้นเลยมีรายละเอียดเพิ่มเติมทุกมิติเลยเดี๋ยวรอติดตามได้เลยส่วนช่วงนี้ชวนดูแลสุขภาพกันก่อนครับ
ต้อนรับพี่อู๋ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องไตนะฮะทั้งที่เกิดกับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักนะครับ ให้กลับมามีสุข
เชื่อว่าหลายคนติดตามประเด็นนี้กันอยู่ค่ะกรณีที่นักร้องดังไปดื่มไปดริ้งจนเมาไม้ก่อนที่จะหนีลงจากรถของตัวเองไปกระโดดเกาะหน้ารถแท็กซี่ต่อด้วยหน้ารถกระบะแล้วไปจบที่ปั๊มน้ำมันค่ะพูดมาขนาดนี้น่าจะยังจำกันได้กรณีของคุณเป๊กผลิตโชคค่ะหลังจากที่ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงนะคะยังไม่มีการปริปากพูดกับสื่อเลยมีแต่ทางต้นสังกัดแถลงออกมาเป็นตัวหนังสือแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดใจคุณเป๊กผลิตโชคค่ะ
กินเองหรือว่าซื้อเป็นของฝากก็ดีมากๆเลยค่ะ
พากลับมาดูเรื่องราวของการตรวจตราของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเขากวาดล้างกันหมดแหละไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีปืนมีสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ว่าครั้งนี้ค่ะสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปพบแล้วทำให้ตกตะลึงเพราะว่าบุคคลที่มีอาวุธเป็นคลังแสงเลยเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อกันอยู่ถ้าพูดถึงชื่อไฮโซนัทคุณผู้ชมคุ้นไหมคะ